กราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวป้อนเลยนะคะคุณแม่จ๋า เอา หนึ่งตะกร้าค่ะ สองตะกร้าค่ะ สามตะกร้าค่ะ สี่ค่ะ ห้าค่ะ หกค่ะ หกแล้วนะคะ เจ็ดค่ะ แปดค่ะ เก้าค่ะ 10ค่ะ 11นะคะ 12นะคะ 13ค่ะ 14ค่ะ 15นะคะ 16ค่ะ 17ค่ะ 18ค่ะ 19ค่ะ 20ก่อนนะคะคุณแม่คะกราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะท่านไม่ประสงค์ออกนามอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
20ก่อนนะคะคุณแม่
แต่ออเดอร์อู้เห็น เฮ้ย ร้าน
กราบขอบพระคุณค่ะ แถมให้คุณแม่ด้วยนะคะอีก4หวีนะคะ
ที่ขึ้นก่อนเด้อ นี่
4หวีนะคะ
เดี๋ยว มีที่ขึ้นอะไร อ่ะเด้อ
2หวีค่ะ นี่ใช้กระดาษค่ะ 2หวีนะคะ 3ค่ะ 4ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ ใส่เลยนะคะคุณแม่คะ2หวีค่ะแถมนะคะคุณแม่ แถมอีกสองแถมอีกสองเป็น4หวีค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ มันเต็มไปได้เอาจุดเจาะเอาจุดไหนคืนเซิน
กิน
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาเปิดร้านให้พี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณแม่ป้าดานะคะกราบสวัสดีค่ะโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ คุณแม่ใจดีใจบุญท่านไม่ประสงค์ออกนามอย่างสูงนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะขอให้คุณแม่เฮงๆรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปค่ะ คุณแม่ค่ะ กิจการของคุณแม่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ มีโชคมีลาภได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ คุณแม่จ๋ามีคะแนนเข้ามาเยอะๆนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ป้าดานะคะกราบสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่หมูน้อยแพนด้านะคะ สวัสดีค่ะ น้องขวัญใจนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีค่ะ ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะท่านไม่ประสงค์ออกนามอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ฝากคุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่คุณแม่นะคะ แวะมาเมตตาพี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ